องครักษ์พิทักษ์นายกไม่มีใครกล้าลุกขึ้นสกัดบิ๊กป้อมนะ ตอนเนี้ย เพราะว่าองครักษ์พิทักษ์นายกเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นคนเดิมๆนะ ยกเว้นนายรัฐมนตรีนะสังกัดหรือสสพรรคเพื่อไทย แต่พรรคร่วมรัฐบาล เก่าๆก็คงไม่กล้า คงไม่กล้า ไม่กล้าขัดบิ๊กป้อม เออ ไม่กล้าเบรกว่างั้นเถอะ บิ๊กป้อมเนี่ย นะบูรพาพยัคฆ์คนเป็นพี่ใหญ่เนี่ยบูรพาพยัคฆ์เนี่ยกลับกลายเป็นขวัญใจของฝั่งประชาธิปไตยไปโดยอัตโนมัตินะ นะ เอฟ ซี ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยก็เชียร์ลุงป้อมกันเหลือเกินนะ นะโดยลืมไปแล้วว่าใครยึดอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับลืมไปแล้วว่าใครเป็นคนยึดอำนาจกลับกลายว่าลุงป้อมกลายเป็นดาวเด่นจริงๆในฝั่งของประชาธิปไตยซึ่ง เออมันก็งงๆอยู่นะ มันก็งงๆอยู่นะ ก่อนหน้านี้นะไม่เอาลุงไม่เอาลุงนะ ใครมีอาการอย่างนี้บ้างเนี่ย ไม่เอาลุงไม่เอาสามปอปิดสวิตช์สามปอนะเออฝั่งประชาธิปไตยนะปิดสวิตช์สามปอไม่เอาสามปอไม่เอาลุงแล้ว แต่วันนี้เนี่ยพอลุงป้อมขึ้น ซักฟอก นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยกลับกลายเป็นวันนี้โอ้โหนะครับ กลายเป็นลุงป้อมเนี่ยกลับดาวเด่นสภากลายเป็นความหวัง นะเป็นตัวตึงของหมู่บ้าน นะเป็นความหวังของฝั่งประชาธิปไตยขึ้นมาทันทีเลยนะ เออ จริงๆเขาพูดกันว่าลุงป้อมเนี่ย เผด็จการน่ะ คราวนี้พอมาจับมือกับพรรคประชาชนนี่พูดกันไม่ออกเลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายค้านคุณฟังผมดีๆนะมันมีเหตุผลในตัวมันเองเว้ย ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายค้านคุณจะอยู่ฝ่ายรัฐบาลถ้ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนไม่ผิดหรอกครับ เออ แล้วลุงป้อมเนี่ย ก็ไม่ได้มีใครเขียนห้ามว่าห้ามอยู่ฝ่ายค้าน ห้ามไปซักฟอกรัฐบาลวันนี้เนี่ยฝั่งประชาธิปไตยทุกคนเนี่ยนะครับที่เป็น เอฟ ซี พรรคประชาชนพรรคสีส้มเนี่ยแล้วไปเชียร์ลุงป้อมผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดหลักการ ผมไม่ได้ผมไม่ได้มีติดใจอะไรเกี่ยวกับกองเชียร์ของพรรค ประชาชนที่ไป เชียร์ลุงป้อมเลยนะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห เอาเป็นเอาตายกับ นะครับสามปอกันอย่างเงี้ยพอสุดท้ายก็ไปเชียร์กันอย่างเนี้ย เออ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ ถามว่าไม่ได้ว่าใครแต่แซะตลอดไม่ได้แซะแซะอะไรพรรคส้มผมไม่ได้แซะเลย นะครับเขาจะอยู่ฝั่งไหนเนี่ยมันมันก็มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะ วันนี้นะ เออ เอาคุณเอางี้ดีกว่าวันนี้ใครเชียร์ลุงป้อมมั่งอ่ะ เออเอาวันนี้ใครเชียร์ลุงป้อมมั่งอ่ะ เปิดหัวนะ บิ๊กป้อมสาวไส้รัฐบาลออกมาให้หมดเนี่ย ถูกปะมันมีคนเชียร์ แล้วคนที่เชียร์ก็คือกองเชียร์ฝั่งประชาธิปไตยอ่ะ เนี่ยพี่นิพาพรก็เชียร์ แล้วทุกคนเชียร์ ผมเลยหยิบยกมาพูดผมถึงบอกว่า เชียร์ฝั่งไหนไม่ใช่เรื่องแปลกอ่ะ อ๋อเชียร์แค่ว่าอยากรู้ว่าลุงจะพูดอะไรใช่ไหม อ่า ลุงบอกได้แก้แค้นแล้ว <laughs> ยังยังยังไม่ถึงรอวันพรุ่งนี้ นะครับ นะพี่ถาวรบอกเชียร์เชียร์ลุงป้อมนั่นไงอยาก ฟังลุงป้อมพูดอะไร ก็ เชียร์ค่ะแต่ไม่ชอบอ่านี่นี่ พี่กนกวรรณพูดตรงจุด บางคนเชียร์ก็เพราะว่าอยากรู้ ว่าไม้เด็ดคืออะไร ใช่ไหม อ่าแต่ถ้าจะให้ชอบยังไม่ชอบหรอก เออเพราะงั้นต้องชัดเจนนะ น่ะมีเชียร์ลุงเชียร์ลุงกันเยอะเห็นไหม เออนายกจังก็บอกเชียร์ลุงเห็นไหม user เก้าเจ็ดสี่ก็บอกเชียร์ลุงเห็นไหมผมถึงบอกไง มันไม่ผิดหรอกครับ นะ ผมเลยหยิบยกมาพูด เออบางคนก็บอกว่าเออวันนี้ เอามาโจมตีกันอ่าเป็นไงไหนบอกไม่จับมือกับลุงไงแต่ไปเชียร์ลุงทำไมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็พยายามบอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยมันก็สถานการณ์เปลี่ยนทุกอย่างมันก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความลับจากเขาเรียกว่าผู้จัดการรัฐบาลชุดก่อนอย่างลุงป้อมจะพูดอะไรก็เป็นที่สนใจ นะพอเป็นที่สนใจก็เป็นความหวังเป็นตัวตึงหมู่บ้าน เป็นความหวังเป็นเป็นสิ่งที่ฝั่งประชาธิปไตยก็อยากจะรู้ว่าคุณจะชำแหละ นายกชำแหละรัฐบาลชุดนี้จริงหรือเปล่า เพราะเมื่อก่อนลุงป้อมก็เป็นคนพรรคเพื่อไทยนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้รู้ไง มันรู้หมดแหละครับเหมือน คุณตู่จตุพรเป็นคนเก่าพรรคเพื่อไทยก็ชำแหละ ออกมาไส้กี่ขดกี่ขดเอามาพูด ทั้งคนที่ยังไงฮะพรรคเพื่อไทยก็เห็นด้วยเอ่อคนที่ ไม่ได้อยู่สังกัดพรรคเพื่อไทยก็ไม่เห็นด้วยก็เยอะแยะไปครับต่างความคิดต่างมุมมอง นะ เออ ตั้งตารอลุงเลยพี่อนงบอกนี่ไง เออยังไม่เคยเห็นลุงพูดเลยอยาก เออว่าจะได้ยาวขนาดไหนใช่ไหม อยากฟังคุณ วิโรจน์ เออกับคุณไหม ซัดกันใช่ไหม เออซัดรัฐบาลอ่า ใช่ไหม เห็นไหมความชอบก็แตกต่างกัน ผมถึงบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะ แต่อยากรู้ว่าจะซักฟอกเรื่องอะไร หลายครั้ง ฝ่ายค้านก็บอกว่า ยุบสภาแน่นอนยุบสภาแน่นอนแต่สุดท้ายไม่มีอะไร ศึกซักฟอกกลายเป็นทำให้รัฐบาลแค่คันๆนิดๆหน่อยๆ เออ อ่าแต่ทุกครั้งก็บอกว่าโอ้โหต้องโดนดอกนี้ยุบสภาแน่นอนยังไงก็ยุบใช่ไหม อืม ก็ต้องรอดูอะครับ แผลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แผลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันมันมันเฝ้ารอไงมันเฝ้ารอพรุ่งนี้ก็รู้แล้ว นะครับ คอการเมืองรู้แล้ว รับรอง คุณจะอยู่จนถึงตีห้าไหมคำถามผมอ่ะ เออไปอยู่ถึงตีห้าคุณก็จะได้ ร่วมอรรถรสเพราะว่ามันอัดแน่นหนึ่งวันเท่านั้น มันไม่เหมือนศึกซักฟอกนะก่อนหน้านี้สี่วันสี่วันสามสี่วันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอศึกซักฟอกในลักษณะอย่างนี้เนี่ย เออมันก็จะต้องเอาแบบสุดอะนะเพราะมันเอกสิทธิ์สสอะใช่ไหมมันพูดได้ นะสุดติ่งไปเลยในการที่จะซักฟอกบุคคลที่ นะครับ เอ่ออยู่ในรายชื่อของการซักฟอกนั่นเองนะฮะซึ่งนายกคนเดียวและ นะครับ โอ้ยรอรอนี่รอหลายคนแล้วนะบอกพรุ่งนี้โอ้โหเหมือนตื่นเต้นกว่าผู้ที่จะโดนซักฟอกซะอีก นะครับ อืม นะฮะ มองไม่เห็นเลยว่าจะซักฟอกข้อไหนนายกไม่เห็นจะ อ่า ฮะลุงป้อม จะมีอะไรคงเหมือนเดิม กับเลขาไพบูลย์นั่นแหละว่าเพื่อไทยจะโดนยุบ นายกจะลาออกสุดท้ายมีแต่น้ำนะเห็นไหม สุดท้ายก็มีแต่น้ำนี่คือหลายคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลเดิมๆออกมาพูดกันเนี้ย